สวัสดีครับตั้มพาเลาะมื้อนี้รายงานสดจาก ดอยอำเภอเชียงคำจังหวัดพะเยาเด้อพี่น้องครับมื้อนี้พามาสำรวจสถานการณ์เห็ด ในทางภาคเหนือเฮานะครับตอนนี้คือว่า ฝนนี่บ่ค่อยมีเลยครับผมเห็ดนี่ก็โอ้ยสุดยอด จักสิเกิดยามใดครับพี่น้องครับรายงานตรงจากดอยเลยครับผมตอนนี้ผมไปสำรวจมาเห็ดป่าบ่เกิดพี่น้องครับ เนี่ยเกิดแต่เห็ดขอนขาวเนี่ยจังที่เห็นเนี่ยครับผม เล็มเล็มเล็มเอาเนี่ยพอได้หมกพี่น้องครับ
นี่มาสำรวจดอยแท้ๆ
ไปเดี๋ยวไปเบิ่งกันนะครับว่าสถานการณ์เห็ดตอนนี้มันเป็นแบบใดนะครับเกิดหรือบ่เกิดนะพี่น้อง
อ่อนๆเลย
ฝากติดตามรับชมได้เด้อผม
อุ้ยอ่อนคักน้องไง โอ้ย จิ้มยังไงล่ะคุณน่ะคือน้ำลายขานะ ดังเอียกเลย เอาไปหมกใส่ยังล่ะ
ใส่ตอง
อืม บ่น่าถามเนาะ <laughs> หมกใส่หยังใส่ตองแมนอยู่ดิ
หมกใส่ผักอีตู่หอมหอม
สำรวจดอยอีหลี สำรวจคักสำรวจแน่พี่น้องเอ้ย บ่พอเห็ด ได้แต่เห็ดขอนขาวเห็ดป่าบ่ได้ จิ้มมาดุด อู้มันอ่อนครับ พ่อหมกอยู่เลยครับนี่ ป่าดอยพูดพูดสองดอก โอ้ เก่านั้นปัด มันแอวนั้นปัด นี่เลย เอาได้มันเปียจริง คือบ่พอเห็นงามนะโอ้ เราก็อยากเกิดอยู่เด้มันแห่งฝนบ่ตกให้เนาะ เห็ดผึ้งอะไรเอ่ย ผึ้งอะไรเอ่ยเอาคือดอกหน่อยแท้
ดอกน่ารัก
โอ้ย ยังอุตส่าห์เห็นเราอยู่ เห็ดผึ้งซาดนี่เห็ดผึ้งซาด มื้อนี้มาเบิ่งพามาเบิ่งเห็ดเถาเด้อครับ <laughs> มึงเห็ดจนเปียแบบ เอาไปอยู่บ่ฮะ เถาเลย
เบิดเฒ่าแล้วใส่เสื้อ
<laughs> เด็ดจะเสียบ่ บ่ได้เคลียร์มันหั่นนี่นี่ นี่ดอกงามอยู่ นี่เป็น
นี่จีมันน่ะ
นี่บ่แม่นเห็ดแดงใหญ่เด้อครับนี่เป็นเห็ดอัน หยังก็เห็ดแดงน้อยเห็ดน้ำหมาก บ่แม่นเห็ดกอครับเกิดอยู่โพน โพนเก่า เลยมายามเบิ่งหามีซั่นดอก นี่ เห็ดป่าบ่เกิดเกิดแต่เห็ดขมนี่บ่ ขมกระแสบคือกัน เห็ดเผิ่งขมก็บ่ค่อยเกิดปีนี้เนาะแล้งหลายปีนี้ บ่เป็นหมู่คือจั่งปีนั้น